สื่อสารสร้างสรรค์ สวทจันทร์เพื่อคนจันทร์
คุณกำลังฟัง สวทจันทบุรี FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์ AM 1125 กิโลเฮิรตซ์
ไม่มีพรบจะโดนจับปรับเป็นหมื่นจ้า พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ พ.ศ. 2535 กำหนดให้รถทุกคันต้องมีพรบเพื่อคุ้มครองความเสียหายให้กับผู้ประสบภัยจากรถ หากฝ่าฝืนไม่ทำพรบจะมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท รู้แบบนี้ไม่มีพรบไม่ได้แล้วนะจ๊ะ สอบถามเพิ่มเติมสายด่วนคปภ. 1186 จ้า
หลายคนบอกว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่เป็นอันตรายจริงหรือไม่ เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ การสูบบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายต่อสุขภาพไม่ต่างจากการสูบบุหรี่มวน โดยผลการศึกษาพบว่าการสูดดมละอองและสารเคมีที่อยู่ในไอของบุหรี่ไฟฟ้าก่อให้เกิดความหายนะของปอด และอาจนำไปสู่ความมรณะในอนาคต เลิกบุหรี่ไฟฟ้าวันนี้โทร 1600 ศูนย์บริการเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์แห่งชาติ
โรคพิษสุนัขบ้า เป็นแล้วตายรักษาไม่หาย แต่ป้องกันได้ด้วยคาถา5ยอยอที่1อย่าแหย่ให้สุนัขโมโห ยอที่2อย่าเหยียบสุนัขให้ตกใจ ยอที่3อย่าแยกสัตว์ที่กัดกันด้วยมือเปล่า ยอที่4อย่าหยิบหรือแย่งจานอาหาร ยอที่5อย่ายุ่งกับสุนัขที่ไม่ได้เลี้ยง และหากถูกสุนัขกัดต้องรีบไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทันที และนำสุนัขที่มีอายุ 2-3 เดือนขึ้นไปเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปี เพียงเท่านี้จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าทั้งคนและสุนัขของคุณ
กลับมาอีกครั้งโฉมใหม่คนละครึ่งพัดโครงการสุดยิ่งใหญ่ที่คนไทยรอคอย คราวนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพิ่มสิทธิ์เพิ่มวงเงินใช้ได้ยาวถึงสิ้นปี 16 ปีขึ้นไปก็มีสิทธิ์กินก็ได้ช็อปก็ปัง เดินตลาดก็สะดวก ใช้ได้ทั้งร้านค้าเดิมและร้านค้าใหม่ หลากหลายสินค้า อาทิ อาหารเครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป และบริการขนส่งสาธารณะ ใช้สิทธิ์ได้สูงสุด 200 บาทต่อคนต่อวัน เปิดลงทะเบียน 20-26 ตุลาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง เริ่มใช้สิทธิ์ 29 ตุลาคม ถึง 31 ธันวาคม 2568 อย่าพลาด โอกาสดีๆ คนละครึ่งพัดโฉมใหม่เพื่อคนไทยทั้งประเทศ
ไม่ว่าเราจะอยู่ภาคไหน ศาสนาใด เราก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข เพราะเราคือคนไทย ท่านกำลังรับฟังรายการ ใต้สันติสุข
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการใต้สันติสุขกับผมปานชัยสารการผู้ดำเนินรายการครับรายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปใกล้ชิดกับชายแดนใต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวเด่นๆสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของดีของเด็ดแล้วก็ของอร่อยที่จะนำเสนอให้กับคุณผู้ฟังกันครับ ในช่วงแรกวันนี้นะครับพาคุณผู้ฟังไปพบกับเรื่องเด่นชายแดนใต้นะครับซึ่งทางแม่ทัพภาคที่4มีการไปตรวจเยี่ยมศูนย์เฝ้าชายแดนไทยมาเลเซียมีการเน้นย้ำถึงการบูรณาการด้านความมั่นคงควบคู่กับการพัฒนาชุมชนให้มีความเข้มแข็งครับ พลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่4ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4นะครับพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าพร้อมกับคณะก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานศูนย์เฝ้าตรวจชายแดนที่ 4401 และชุดตรวจเฝ้าชายแดนที่ 4405 สังกัดหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 เพื่อรับฟังบรรยายผลการปฏิบัติงานแล้วก็มีการมอบนโยบาย 8 ภารกิจสำคัญเป็นกรอบแนวทางในการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับ ซึ่งทางแม่ทัพภาคที่ 4 เองนะครับได้มีการมอบแนวทางการปฏิบัติงานของกำลังคนในพื้นที่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยและสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน รวมถึงได้เน้นย้ำให้มีการบูรณาการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อให้การพัฒนาชุมชนเข้าถึงพี่น้องประชาชนครอบคลุมทุกมิติเน้นการส่งเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนแล้วก็เป็นศูนย์กลางของการพัฒนาครับ นอกจากนี้เองนะครับยังจะเน้นย้ำในเรื่องของการมีส่วนร่วมการทำงานกับ ชุดคุ้มตำบลนะครับในพื้นที่ให้มีการประสานงานกันอย่างสอดคล้องมีประสิทธิภาพเพราะมีความเชื่อนะครับบอกว่าตำรวจตระเวนชายแดนก็จะสามารถขับเคลื่อนงานด้านการพัฒนาชุมชนนั้นเป็นอย่างดี ควบคู่กับการป้องกันการสกัดกั้นการทำผิดกฎหมายในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายยาเสพติดต่างๆบุคคลนะฮะให้มีการตรวจคัดกรองอย่างเข้มงวดต่อเนื่องเพื่อความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ พร้อมกันนี้เองนะครับทางแม่ทัพภาคที่ 4 พร้อมกับคณะยังลงพื้นที่ไปที่จังหวัดปัตตานี ไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 ตำบลเมาะมาวี อำเภอยะลังจังหวัดปัตตานี เพื่อที่จะรับฟังการปฏิบัติงานสำคัญ แล้วก็มอบ8กิจสำคัญนะครับให้เป็นกรอบแนวทางในการปฏิบัติเหมือนกัน นอกจากนี้ก็ยังมีการไปสร้างขวัญกำลังใจนะครับและมีการกล่าวพูดคุยเน้นย้ำถึงแนวทางการปฏิบัติงานของทุกหน่วย ให้ดำเนินการเชิงรุก ใช้ข้อมูลด้านการข่าวสารให้เกิดประโยชน์นั้นสูงที่สุด บูรณาการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครอง เพื่อที่จะยกระดับความปลอดภัย ความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่ รวมถึงต้องดูแลฐานปฏิบัติหน่วยที่ตั้งให้มีความปลอดภัยสูงสุด และหน่วยปฏิบัติงานโดยความไม่ประมาทนะครับ รอบคอบ มีการวางแผน มีการซักซ้อม มีการปฏิบัติงานทั้งจุดตรวจ จุดสกัดอย่างเป็นระบบ ยึดหลักของกฎหมายจริยธรรม ควบคู่กับการสื่อสารเชิงบวก เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ นอกจากนี้เองนะครับ ทางแม่ทัพภาคที่ 4 พร้อมกับคณะ ได้มีการไปมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค เป็นกำลังใจให้กับกำลังพลด้วยที่กำลังปฏิบัติงาน เพื่อที่จะสร้างพื้นที่ปลอดเหตุประชาชนปลอดภัย ได้อย่างเต็มกำลังความสามารถครับ ก็เรียกว่าเป็นการตรวจเยี่ยมการดำเนินงานนะครับ แล้วก็สรุปผลการดำเนินงานในพื้นที่ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันนะครับไม่ให้เกิดเหตุร้ายในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่จังหวัดยะลา แล้วก็ที่จังหวัดปัตตานีนะครับ ซึ่งก็มีการบูรณาการทำงานร่วมกันหลายหน่วยงานด้วยการรวมไปถึงกับชุมชนนะครับ ก็ต้องมีการประสานงานการมีการขับเคลื่อนพัฒนาชุมชนได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงเรื่องของการสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ อันนี้ท่านก็มีการเน้นย้ำ มีการกำชับเลยนะครับ ว่าให้มีการตรวจคัดกรองด่านต่างๆนะครับ ต้องมีการตั้งจุดตรวจสกัดเป็นอย่างเข้มงวด เพื่อที่จะเฝ้าระวังป้องกันแล้วก็ปราบปรามให้หมดนะครับ จะไม่มีการนะครับมายืดหยุ่นอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ ถ้าหากว่ามีการทำผิดกฎหมายนะครับ ก็จะดำเนินการตามกฎหมายทันทีครับ นี่ก็เป็นเรื่องเด็ดชายแดนใต้ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในช่วงแรก เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ พาคุณผู้ฟังไปเที่ยวใต้สุดปลายสยาม จะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับ
ท่านกำลังรับฟังรายการใต้สันติสุข
หลายคนบอกว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่เป็นอันตรายจริงหรือไม่ เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ การสูบบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายต่อสุขภาพไม่ต่างจากการสูบบุหรี่มวน โดยผลการศึกษาพบว่าการสูดดมละอองและสารเคมีที่อยู่ในไอของบุหรี่ไฟฟ้าก่อให้เกิดความหายนะของปอด และอาจนำไปสู่ความมรณะในอนาคต เลิกบุหรี่ไฟฟ้าวันนี้โทร 1600 ศูนย์บริการเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์แห่งชาติ
โรคไข้หวัดใหญ่รู้ไว้ป้องกันได้ง่ายนิดเดียว กินร้อน ปรุงสุก สบายใจไร้เชื้อโรค อย่าอยู่ที่คนเยอะ อากาศไม่ถ่ายเท ไม่ไกล ไม่ใช่ของร่วมกับผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ ล้างมือให้บ่อย และต้องล้างให้สะอาดนะ ที่สำคัญ ต้องฉีดนะ วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เนี่ย ทำแค่เนี้ยก็ห่างไกลไข้หวัดใหญ่แล้วฮิ
ท่านกำลังรับฟังรายการใต้สันติสุข
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของรายการใต้สันติสุขครับ ช่วงนี้พาคุณผู้ฟังไปเที่ยวใต้สุดปลายสยาม ซึ่งจะเป็นการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เปิดเส้นทางใหม่ให้กับคุณผู้ฟังในภาคตะวันออก ที่อยากลองไปเยือน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้นะครับพาไปเที่ยวกันที่ร้านข้าวหมกโคตรเยอะนะครับ ต้องบอกว่าใครที่ได้ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะครับ ต้องไปที่นี่เลย เป็นพิกัดใหม่ความอร่อยในราคาสบายกระเป๋ามากๆนะครับ ที่ตือเบาะมาร์เก็ตยะลานั่นเองครับ ผู้ที่ชื่นชอบนะครับอาหารสไตล์มุสลิม โดยเฉพาะข้าวหมกไก่กำลังมองหาร้านอาหารคุณภาพดีราคาย่อมเยา ไม่ควรพลาดร้านนี้เลยนะครับ ตือเบาะมาร์เก็ต ซอยตือเบาะ3นะครับ เมืองยะลา เป็นร้านอาหารน้องใหม่แห่งนี้ เปิดให้บริการมานานกว่า 4-5 เดือนแล้วนะครับ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้าหลายกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มนักเรียน กลุ่มนักศึกษาในพื้นที่ ซึ่งมองหาอาหารทานนะก็ไปที่ร้านนี้กันอย่างหลายคนนะ บอกว่ารสชาติอร่อยมีความคุ้มค่ามากๆครับ ร้านนี้นะครับมีชื่อติดปากว่าร้านข้าวหมกโคตรเยอะนะครับ ตามที่ทางร้านนั้นตั้งใจทำเมนูในปริมาณที่เยอะมาก เพื่อจำหน่ายในราคาที่เข้าถึงได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกลุ่มนักศึกษานะฮะก็ไปทานกันบ่อยเพราะราคาเนี่ยไม่แพงนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง 20 บาทเท่านั้นเองนะฮะลูกค้าก็สามารถอิ่มท้องได้แบบจุกๆ ด้วยเมนูยอดฮิตอย่างข้าวหมกนะฮะข้าวเหนียวที่มาพร้อมกับเนื้อสัตว์ในปริมาณที่แบบคุ้มค่า เมนูหลักของที่ร้านก็จะมีข้าวหมกไก่นะครับ ไก่หมก ไก่ทอด แล้วก็มีข้าวเหนียวครับ ส่วนเมนูพิเศษก็จะมีลาบไก่กรอบ ไก่หวาน น้ำพริกเผาผัดเผ็ด โอ้โหนะฮะ แล้วก็จะมี เลือกได้ด้วยนะครับว่าจะเป็นหนังไก่ไก่กรอบนะราคาเฉพาะเมนูไก่ทอดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้น ไก่ต้มอยู่ที่ 25 บาทนะฮะแล้วก็เมนูอื่นๆราคา 20 บาท เช่น ไก่คลุกซอสนะหรือว่าลาบเสิร์ฟคู่กับข้าวเหนียวเข้ากันสุดๆเลยนะครับอาหารทุกเมนูนะครับต้องบอกว่าปรุงสดใหม่ต่อวันพร้อมกับน้ำจิ้มรสชาติที่มีความเปรี้ยวกลมกล่อมถูกปากลูกค้านะครับด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ปริมาณที่คุ้มค่าราคาที่ย่อมเยาก็เลยทำให้ที่ร้านเนี่ยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้าอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงค่ำนะครับซึ่งเป็นช่วงที่นักศึกษาเนี่ยเข้ามาซื้อกันเป็นจำนวนมากแล้วก็ที่ร้านจะใช้วัตถุดิบในการปรุงอาหารประมาณ30ตัวต่อวันนะฮะแล้วก็ใช้ข้าวเหนียวรวมกันเนี่ยประมาณ5กิโลกรัมต่อวันเลยทีเดียวเพื่อรองรับกับความต้องการของลูกค้า ผู้ที่สนใจนะครับใครบอกว่าผ่านไปแถวนั้นพอดีไปเที่ยวแถวนั้นนะครับอยากจะแวะไปลองชิม ไปกันได้นะครับร้านข้าวหมกโคตรเยอะนะครับในตลาดชุมชนตือเบาะมาร์เก็ตยะลาร้านจะเปิดตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงเย็นไปจนถึง 23 นาฬิกานะครับหรือว่า 5 ทุ่มเลยทีเดียวครับก็ถือว่าเปิดหลายชั่วโมงเหมือนกันแต่ใครไปช้านะก็อาจจะรอคิวนานหน่อยนะครับเพราะว่าที่ร้านเนี่ยคิวเยอะจริงๆลูกค้า 4 โมงเย็นเนี่ยเปิดร้านก็มายืนรอที่หน้าร้านกันแล้วครับ ต้องบอกว่าที่นี่นะครับไม่เพียงแต่ ทำให้ผู้บริโภคได้รับประทานอาหารอร่อยนะครับแต่ยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยแล้วก็มีส่วนในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ในเมืองยะลานั้นได้เป็นอย่างดีด้วยและที่สำคัญร้านนี้นะครับเขาขายไม่แพงนะครับราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับในยุคแบบนี้คือมีเงินแค่20 บาทเนี่ยเราก็สามารถไปทานได้แล้วนะครับมันจะเป็นหมกไก่นะฮะหรือว่าไก่หมกไก่ทอดข้าวเหนียวต่างๆเนี่ยเขาขายในราคาแค่20 บาทเริ่มต้นนะฉะนั้นใครมีแค่20 บาทก็ไปทานได้เลยนะครับที่ร้านนี้ปรุงสดใหม่ต่อวันนะครับเมนูวัตถุดิบเนี่ยมีการคัดสรรมาอย่างดีนะครับไม่มีค้างคืน ทุกวันที่เขาขายนะฮะจะเป็นวัตถุดิบที่ทำสดใหม่แบบวันต่อวันแล้วก็ปรุงกันแบบวันต่อวันนะครับจะไม่มีค้างคืนเลยเพื่อที่จะให้ลูกค้านั้นได้รับประทานอาหารที่มีความอร่อยคุณภาพดีราคาย่อมเยาครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเรียกว่าเป็นสถานที่กินแล้วกันนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในช่วงที่2ครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะพาคุณผู้ฟังไปดูเตยหนามกันบ้างนะครับเป็น วัสดุนะครับภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นั่นนะครับนำมาสร้างรายได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับ
ท่านกำลังรับฟังรายการใต้สันติสุข
ความดันโลหิตสูง เพชฌฆาตแห่งความเงียบที่หลายคนมองข้าม แต่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทย ข้อมูลจากสภากาชาดไทยระบุไว้ และในห้วงเวลาเดียวกัน ประเทศไทยพบผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงมากถึง 14 ล้านคน จากระบบการรายงานข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข ภาพรวมของประเทศปี 2566 ที่ผ่านมา พบผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงขึ้นทะเบียนรักษาเพียง 7 ล้านคน และผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาแต่ไม่สามารถควบคุมระดับความดันโลหิตได้มีจำนวนมากถึง 2.8 ล้านคน
วรินทร์สุขิโตวัฒน์พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีค่ะปัจจุบันโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยพบ เยอะมากแล้วก็พบในอายุที่น้อยลงอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ย ความดันโลหิตสูงจะเป็นในผู้สูงอายุหมายความว่าอายุ60ปีขึ้นไปถึงจะไปตรวจเจอว่าเอ้ยเราเป็นความดันโลหิตสูงแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยตัวเลขของผู้ที่เป็นความดันโลหิตสูงเราเจอในคนไข้ที่อายุประมาณ40อยู่ในช่วง 30-40 ค่ะ
การป้องกันโรคความดันโลหิตสูงสามารถป้องกันได้ง่ายๆด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต หันมาดูแลสุขภาพร่างกาย หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารรสเค็มทุกชนิด เน้นทานผักผลไม้ที่ให้สารอาหารโพแทสเซียม เช่นฟักทอง บรอกโคลี ผักโขม มะเขือเทศ มะละกอ กล้วย มะม่วง ดื่มนมและผลิตภัณฑ์ที่มีไขมันต่ำให้แคลเซียมสูง เช่น ธัญพืช และถั่วเปลือกแข็งที่ให้แมกนีเซียม เสริมสร้างเส้นใยอาหารจำพวกถั่วแดง เต้าหู้ งา และควรละเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่
วิธีดูแลตัวเองไม่ให้เกิดความดันคือมันขึ้นอยู่กับ1คืออาหารเราต้องเลือกอย่างที่เรารู้ๆกันว่าเรากินอาหารทานอาหารครบ5หมู่ หลีกเลี่ยงอาหารที่ไขมันสูงหลีกเลี่ยงอาหารเค็มจัดอาหารหวานจัดอันที่2คืออารมณ์ เราต้อง ด้วยความสถานการณ์ความ น่าจะเป็นความเครียดระดับหนึ่งที่มันมีผลต่อความดัน อาหารอารมณ์แล้วก็ต้องออกกำลังกาย ถ้าทุกคนแบ่งเวลาได้ออกกำลังกาย30นาทีแค่วันละสัปดาห์ละ3ครั้งเนี่ยจะช่วยได้
หากมีภาวะความเครียดหรือมีความกังวลเกี่ยวกับภาวะโรคความดันโลหิตสูง สามารถโทรปรึกษาสายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 หรือตรวจสอบสิทธิ์ในการรักษาได้ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช. 1330
ท่านกำลังรับฟังรายการใต้สันติสุข
กลับเข้าสู่ช่วงที่3นะครับของรายการใต้สันติสุขครับช่วงนี้พาคุณผู้ฟังมาดูของดีของเด็ดที่ชายแดนใต้นะครับนั่นก็คือเป็นภูมิปัญญาของที่นั่นเลยนะครับเตยหนามวัชพืชไร้ค่าสู่หัตถกรรมที่สร้างสรรค์นะครับภูมิปัญญาของยะลาสร้างรายได้อย่างมั่นคงให้กับแม่บ้านวังพญาครับ ต้องบอกว่ากว่า2ทศวรรษแล้วนะครับของการสร้างสรรค์จากสิ่งที่หลายคนนั้นมองข้ามเตยหนามเป็นวัชพืชท้องถิ่นที่ขึ้นอยู่ในตามทุ่งนาในตำบลวังพญาอำเภอรามันจังหวัดยะลา แล้วก็ถูกหล่อหลอมด้วยภูมิปัญญาและความพยายามของกลุ่มแม่บ้านเกษตรสันติภาพวังพญา จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์หัตถกรรมจักสานอันปราณีตงดงามภายใต้แนวคิดสานด้วยใจสืบสานด้วยรักการันตีคุณภาพด้วยมาตรฐานมอก.และสินค้าโอท็อประดับ5ดาวครับ มีการสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็มีรายได้เพิ่มให้กับชุมชนนั้นอย่างยั่งยืนเลยทีเดียวกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสันติภาพวังพญาก็ได้มีการนำใบเตยหนามนะครับมาผ่านกระบวนการแปรรูปอย่างพิถีพิถันเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ของใช้และของที่ระลึกอย่างหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะครับซองใส่โทรศัพท์ iPad ที่รองจานรองแก้วสมุดไดอารี่ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ล้วนได้รับความนิยมทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ กระบวนการผลิตของกลุ่มนั้นสะท้อนถึงความละเอียดอ่อนภูมิปัญญาที่สืบทอดมาโดยเริ่มจากการคัดขนาดของใบเตยหนามลูดหนามออกด้วยเส้นเอ็นแล้วก็นำไปรีดต้มในน้ำเปล่านะครับให้เส้นนั้นเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองอ่อนจากนั้นนำไปแช่น้ำไว้1คืนตากแดดอีก 3-4 วันครับเพื่อให้ได้สีธรรมชาติหากต้องการสีสันที่มีความแตกต่างก็จะนำใบเตยไปย้อมสีแล้วก็ใช้ส้มแขกนะครับเป็นตัวช่วยให้สีนั้นมีความแวววาวหลังจากตากแห้งแล้วนะครับเส้นเตยนั้นจะถูกนำมานวดแล้วก็นำมารีดซ้ำด้วยอุปกรณ์เพื่อที่จะเพิ่มความอ่อนตัวแล้วก็ง่ายต่อการจักสานครับ จากนั้นจึงนำมาจักสานเป็นผลิตภัณฑ์ตามความต้องการครับคุณลอปิยะนะครับเยาะลีมาประธานวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านสันติภาพวังพญาเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการรวมกลุ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2544 หลังจากการพยายามสร้างรายได้ด้วยวิธีอื่นไม่ประสบความสำเร็จ ด้วยการสนับสนุนคำแนะนำจากหน่วยงานราชการประกอบกับการเล็งเห็นถึงปริมาณของเตยหนามในท้องถิ่นแล้วก็ภูมิปัญญาดั้งเดิม ในการนำเตยหนามนั้นมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเช่นการสานเสื่อหรือว่าสาดนะครับทำให้กลุ่มเนี่ยตัดสินใจครับนำเตยหนามมาเพิ่มมูลค่า จากเดิมนะครับต้องบอกว่าเริ่มต้นกลุ่มเนี่ยเพียงสมาชิกแค่ 15 คนเท่านั้นเอง แล้วก็เพิ่มเป็นอีก 1 เท่า 30 คนในเวลาต่อมาครับ แม้ว่าสมาชิกส่วนใหญ่จะมีอาชีพหลักคือเกษตรกรทำนาทำสวน แล้วก็การจักสานเตยหนามเนี่ยจึงเป็นกิจกรรมยามว่างที่สามารถสร้างรายได้เสริมนะครับ โดยการเน้นการใช้วัตถุดิบในชุมชน ในภูมิปัญญาของตนเองที่มีอยู่สืบทอดนะครับจากอดีตเนี่ยก็มาถึงปัจจุบันนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเตยหนามที่มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็เป็นเตยหนามที่สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีนะฮะถ้าเกิดว่าเรานำไปจักสานเป็นกระเป๋าอะไรต่างๆครับ ทางกลุ่มนะได้มีการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนในปี 2549 ดำเนินงานมาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า 24 ปี มีผลิตภัณฑ์หลากหลายราคาตั้งแต่ 20 บาทไปจนถึงหลักพันบาท ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือกล่องอเนกประสงค์ครับ นอกจากนี้นะครับยังมีกล่องดินสอด้วย แล้วก็มีไดอารี่ด้วยนะก็ยังได้รับคำสั่งซื้อนับคำสั่งผลิตมีออเดอร์เนี่ยตลอดเลยนะไปยังจังหวัดใหญ่ๆ เช่น เชียงใหม่ กรุงเทพมหานครนะฮะที่จังหวัดก็มีการสั่งมา หรือแม้กระทั่งส่งออกไปที่ประเทศมาเลเซียครับก็ถือว่าขายดีเหมือนกันครับ โดยใครอยากจะไปศึกษาดูงานนะครับทางกลุ่มแม่บ้านสันติภาพวังพญา ยินดีต้อนรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์งานฝีมือคุณภาพ จากภูมิปัญญาของแม่บ้านวังพญาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ตามความต้องการของลูกค้า เพื่อเป็นการสร้างรายได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แก่สมาชิกในชุมชน ก็สามารถสั่งซื้อนะฮะได้ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสันติภาพวังพญา หรือจะโทรไปที่ 0812769371 ก็ได้ครับ ที่ทำการของกลุ่มนะครับก็จะอยู่ที่เลขที่ 119 หมู่ที่ 2 ตำบลวังพญา อำเภอรามัน จังหวัดยะลาเองครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือรายการใต้สันติสุขที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ ติดตามรับฟังกันได้ใหม่นะครับในวันและเวลาเดียวกันนี้